เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม Mr.Zapphire วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Shadow Fight 2 part ที่ 6 กันแล้วนะครับผมนี่ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับนี่เราก็สำเร็จจาก Act 1นะครับก็คือ Hero Reborn มาแล้วนี่เรามาอยู่ครั้งact 2 Secret Path เราชนะบอสลิงมาแล้ว เรามาต่อที่ act 2นะครับ Secret Path เรามาเริ่มกันเลยครับว่ามีอะไร บ้างนะครับอันนี้ผมได้อัปเดตมาแล้ว อาวุธชิ้นนี้ Crescent Knife นี่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เราจะลองใช้ดู แต่ว่าขอลองใช้มีดดูก่อนแล้วกัน <laughs> เพราะยังไม่ซื้อนะ ก็ซื้อไปแล้วกัน Cash buy เรียบร้อยอาวุธใหม่นะฮะ กับ เสื้อตัวใหม่ แล้วก็หมวก ไหนวะ หมวกยังซื้อได้อยู่โอเคตอนนี้เหลือตังค์อยู่200นี่เราก็มี อาวุธชุดเกราะหมวกครบแล้ว หลังจากที่ชนะ act 1อย่าง Hero Reborn มาก็เลยมี เป็นมีด เหมือนอุปกรณ์ระยะไกลนะฮะแต่อันนี้มันล็อกอยู่ตอนนี้ต้อง เพิ่มเลเวลเพื่อปลดล็อก แล้วก็ skill มีอะไรบ้างฮะมีอันใหม่มานะฮะ มีให้เลือกระหว่าง Hellbreaker กับ Furious Hellbreaker นี่คืออะไรเนี่ย มีโอกาส 15% ที่ เพิ่ม Head Hit Damage by 35% for 5 seconds after dealing a head hit อ๋อ มีโอกาส 15% ฮะ ที่จะเพิ่มdamage ที่หัวนะฮะ 35% หลังจาก 5 วิหลังจากที่ after dealing a head hit คือเราต้องโจมตีที่หัว ได้ครั้งหนึ่งก่อนหลังจากนั้นอีก 5 วิมีโอกาสที่จะเพิ่ม ความเสียหายที่จะโจมตีใส่หัวอีก 35% กับอันนี้คืออะไร มีโอกาส 20% ที่จะเพิ่ม damage 10% จากการที่จะฟันsuccessful hit This effects wear half This effect wear off if you hit or after 8 seconds คือเสื้อจะหลุดเหรอ หรือไง <laughs> Effect wear off นี่ ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ อันนี้ก็ได้รางวัลมานะกดรับก่อนนั่นนึง แล้วได้ Bone Key มานะฮะจากลิงก์ มันเป็นหนึ่งในส่วนชิ้นส่วนที่ต้องใช้ในการเปิด Gate of Shadow ครับ นี่ผมเลือกก่อนว่าระหว่าง Furious กับ Hellbringer Furious นี่คืออะไรเนี่ย Hellbringer เราเน้นหัวแล้วกัน โดนหัวบ่อย <laughs> อาวุธเราก็ไม่น่าจะมีแล้ว อาจจะอัปเกรดอันนี้หน่อยนะ แต่ไม่ถนัดไอตัว อาวุธนี้เลย ลองดูลองดูลองดู เฟีย มา เฮ้ย มีดว่ะ ต่อยเลยอ้าว อี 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 เสย เอ้าจะหมุนตัวมันทุ่มเฉยเลย โอเค ได้อยู่ เฮ้ย ไม่โดน อุตส่าห์หมุนตัว โอ้โหมันฟันสวน ตัวทิพย์จ่า ต่อย ราวสอง เปิดก่อนได้เปรียบอ้าวไม่โดน มันเปิดก่อนซะงั้น เตะ ขา ทีบ ต่อย อี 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 ทีบ เอ้ามันทีบก่อนเว้ย หมุนตัวเตะ โอ้ยเสยโดนเสย ถอยถอย ไม่ถึง ต่อยไม่ถึงอีก <laughs> อี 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 เรียบร้อย Local blacksmith offer you a special price for one of his weapon นี่คืออะไรเนี่ย ช่างมัน อ๋อเป็น อาวุธพิเศษอะฉันต้องใช้รูบี้ในการซื้อ ซึ่งผมช่างมันนะไม่ซื้อ <laughs> เราซื้ออันต่อไปดีกว่าเนี่ยทำฟาร์ม เนี่ยอัปเกรดชุดเกราะ นี่อะไรอะ Inspire the person now his talent are at your service. He know how to deal with shadow of and he is ready to improve your skill with shadow. อ๋อ เราสามารถ enhancement ได้นะฮะ เป็นการติดตั้งคุณสมบัติเพิ่มเติมให้กับ แล้วก็อาวุธนะฮะ เป็นเหมือนบัฟของอาวุธและ ชุดเกราะ ประมาณนั้นนะต้องใช้ มันเรียกว่าอะไรเนี่ย Shadow of เนี่ย เหรียญเขียวอะเหรียญเขียว <laughs> ซึ่งยังไม่ใช้ตอนนี้เอาบังคับใส่ดังนั้นเวรกรรม บอกว่าเมื่อเรา enchant ชุดเกราะของคุณ the current property vanish and are replaced by the new one อ๋อ คือถ้าเกิดเรา enchant อาวุธตัวเนี้ย คุณสมบัติปัจจุบันจะถูกลบล้างไปนะ และถูกแทนที่ด้วยคุณสมบัติใหม่ Enchanting cannot be undone เพราะในระหว่างการ enchant เนี่ยไม่สามารถยกเลิกได้ ต้องชัวร์จริงๆว่าจะ ทำว่าจะ enchant ตัวนี้จริงๆ Overheat นี่เป็น Overheat อะ Each hit taken hit chance to put a bug on your neck อ๋อ that make your next strike ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้มันคืออะไร แต่ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เลย เดี๋ยวจะลองดูที่หลังนะตอนนี้ยังไม่มีตังค์สะสมตังค์ก่อน เราเริ่มกันที่ไฟยังเป็น hard อยู่เพียงพอสู้ได้ หมาเวลเวทยังเล่นเลย สายจิ้มแก ต่อยเอ้า เดาถูก ถีบ ต่อย โอ้ยอุ้ย อุ้ย ถีบ ต่อย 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 อ้าว มันจับทุ่มเงี้ย อี หมุนตัวเตะไม่โดน อะไร อะไร ต่อยแม่งเรียบร้อยเฮทิตฮะ เราสอง มา ทีบไม่โดน ต่างคนต่างไม่โดนฮะ ทีบ เสย ทีบอีกรอบ เตะเตะ ใช้คอมโบไป เสย เอ้ยไม่โดน อีเรียบร้อย ล่วงไปดีแล้วก็ล่วงอีกรอบนะ อ้าวอาวุธเจออาวุธหลุดด้วย เตะจนช็อกไปเลยนะฮะอาวุธหลุด เป็นการปลดอาวุธ เรียบร้อย นะ ได้เงินมาแล้ว ได้เงินมาก็เอ้ยมันยังสู้ต่อได้อีกอ่ะเอาลองเลยแล้วกัน สู้ใครเนี่ยลัคกี้ไง จะดูกันนะครับว่าจะลัคกี้จริงไหม มากระบองฮิมาริเคียวยะว่ะ ยิงหลบก่อนอย่างแรก อี เตะเตะ ต่อยเสย อ้าวหมุนไม่โดน อืออืออือ อืออือ อือ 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 อ้าวไม่โดน อือ อือ เตะ ถีบ ทุ่ม หมุนตัวเตะเอ้ยมันโดนไม่โดน โอ้โหโดนเสยเต็มเต็ม critical ด้วยชิบหาย เมื่อกี้น่าจะโดนนะโหอะไรวะ เอ้ยไม่โดนแยะ อือ เฉียดตลอดเลย มา ต่อยอ๋อไม่โดนแก กิด อ๋อล่วง เอ้า ทุ่มได้เฉยอืออืออือ อือ อี อี เฮ้ยคอมโบหกว่ะโอ้มันบล็อกซะงั้น อือ โดนไปสวนได้ ถีบเรียบร้อย มา insane แล้ว <laughs> ไปอัปเกรดก่อนนะได้ตังค์มาเยอะ เอาหมวกมานี่ แล้วก็อาวุธอันนี้หน่อยแล้วกันเพราะเดี๋ยวก็ได้อาวุธใหม่ละ พอ level up แล้วก็จะซื้ออาวุธใหม่ไม่ใช่อันนี้หรอกไม่ใช่ เรามาลองกับ Survival ของ Act 2กัน ว่าเป็นยังไงนะ อ๋อเดี๋ยวเราต้องหลบดาวกระจายด้วยเลย <laughs> มาถึงก็ปาเลยยังพูดไม่ทันขาดคำ ไม่ต้องปา ไม่ต้องปาเสยอ้าว งานเหรอ perfect เลือดยังไม่ลดเลยอะครับ <laughs> อย่าพูดเดี๋ยวลดโอ้โหลดจนได้เวรกรรมพูดถึงลดเลย อี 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 โอ้โอ้ หลบได้เว้ย หลบได้อีกแล้ว เตะ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ็ดฮิต เฮ้ยสายจิ้มมา เปิดก่อนอ๋อไม่ทัน เปิดก่อนได้เปรียบ อี อี เอ้า มันลงล่างเหมือนเราเฮ้ยเกลียดท่าจับทุ่ม โอ้ อี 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 อ๋อ เสย รถที หมุนไม่โดน อุ้ยไม่ต่อยไม่โดนโอ้โหมันโดนจิ้มเต็มท้องเลย อี เอ้ยมันหลบได้ แล้วไงล่ะ คือถ้าเกิดเรากระโดด กดให้มันแอนิเมชันกระโดดติดกำแพงเนี่ยมันจะแบบ เป็นอมตะชั่วคราวฟันไม่โดน โอ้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  โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจะแพ้แล้วเว้ย เมื่อกี้เราเท่าไหร่ ถีบ ทุ่ม หมุนตัวเตะ อ้าวไม่โดน อีโหเลื่อนเลยเดียวเกรดได้เกรดมานะ ลาว5นะ เฮ้ยมาชิเต้ว่ะ ลงล่าง โอ้โห จังหวะ โอ้โอ้โอ้เฉย ลบ ต่อย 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 ลงไปนอน เสยต่อย โอ้โห <laughs> เรียบร้อย กำลังจะฟันไอ ต่อยลงล่างเลยแต่มันฟันขึ้นบนก่อน เร็วกว่า reflection มันเป็น เพราะข้า จะไป อัปเกรดอาวุธใหม่ เอ๊ะเราสู้ไอ้พวกนี้ได้ไงยัง สงสัยต้องอัปเกรดต่อนะฮะ คืออินเซนมันก็ชนะได้แหละแต่ว่าแบบ อยากชนะเร็วๆอ่ะ <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหานะครับอย่าทำตามไม่ดี disarm your enemy 10 times อ๋อคือเรากดอาวุธได้เสร็จ10 ครั้งนะในโหมด survival แล้วยกเว้นเมื่อกี้มันเขียนว่า except survival แปลว่ายกเว้นโหมด survival อ่ะ survival ก่อนก็ได้มั้ย มาฮะ เมื่อกี้ถึงราว5นะฮะ ราวแรกต้องพยายามอย่าโดนต่อย แบบนี้ฮะ perfect ถ้าเริ่มได้ดีมันก็จะ ตามมาฮะถ้าเริ่มไม่ดีก็จะโดนรัว แบบอ้าวนึกว่าจะโดนแล้ว โอ้ย จนได้ อี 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 โดนสะกิดไปทีนึงนะ เฮ้ยอาวุธเหมือนกันเลย ถีบเติมต้นตีนพิทักษ์โลก อี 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 อีอ้าว มันปาระยะประชิดเลยเหรอ อะไร เตะตัดล่างต่อยไม่โดน เตะ เสย โอ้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  อี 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 โอ้โหมันถีบใส่ ปามาดิ เอาไม่ปา อีเรียบร้อย เจ้าติดแอนิเมชันปลาใช่ไหม โอ้โห เหมือนรู้เลย ว่าจะออกท่าไหน อี อี อีสองทีหนึ่งเตะ ทีบ ต่อยเสยไม่โดน อีอี อี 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 ไม่โดน อี ทุ่ม เตะ ต่อยต่อย ต่อย ฮี ดาวห้า มาชิเต้ โอ้โหกำลังจะยันตีนเลย ต่อยไม่โดน เจ้าปลามาอีกแล้ว ทีบไม่โดนอีกอะ จะปลาอะไรมาป่ะ ได้โอกาส มึงเตะ อ้าวมันได้ ต่อย อ้าวโอ้ยเต็มหัวเลย เฮ้ย อี อี โอ้โห เตะล่วง อี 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 โอ้ย ล่วงเลย ไม่ถึงราวห้าไป ทางนี้พลาด ไหนของเราอัปเกรดเสร็จหรือยัง นะฮะสางไปหมดแล้ว มาดูกันนะว่าในทัวร์นาเมนต์เราสู้ได้ยังโอเคสู้ได้แล้ว hard ยังพอไหวบรอเลยโอ้โหอาวุธเหมือนกันเลย เจ้าจงเอาเงินไหมค่า อี อี โอ้โหกระโดดถีบสองตีน เรายังไม่มีเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เจ้าจะใช้ท่านั้นอย่างท่าเดียวไม่ได้นะ กูใช้บ้าง <laughs> ใช้กันยกใหญ่เลยทีนี้ ปล่อย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ยจะแพ้แล้วเว้ยชิบหาย โอ้โอ้ ต่อยแรงมากเลย เลือดแทบจะหมดหลอด เฮ้ยแพ้ตาแรกแล้ววะ โอ้เหมือนเสย อีเฮ้ยใจเย็นมึงเก่งยังวะ อะไร อะไรอะไร อีเอาบ้างเอาบ้าง อืออือ อือ อีอี อี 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 อีอี ต่อยต่อย เตะ เตะ วิ่งไม่รถมันสวน อีเฮ้ย เจ้าอาวุธหลุดแล้วเจ้า อาวุธหลุดแล้ว อือ อีเจ้าอาวุธหลุดแล้ว Aggressive Style นะดาว3บอลเลอร์ กิ้งหลบก่อนเลยอิจิชะ อี อี อีเอาเอา เอา มันเสย อีอี อี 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 อีหุยหูท่าหัวแม่งแรงมาก ทีเดียวเลื่อนหมดหลอดเลย <laughs> Critical When you open the gate of shadow, your human life was forgotten. The gate didn't just take away all you had, but gave you something special in exchange. อ๋อ อะไรก็ได้เมื่อเจ้าได้เปิด Gate of Shadow แล้ว ชีวิตในฐานะมนุษย์ของเจ้าก็ได้ถูกลืมไป และ gate นั้นไม่ได้ แค่นำสิ่งที่พิเศษที่เจ้ามีไป แต่ ยังให้บางสิ่งที่พิเศษแก่เจ้าแลกเปลี่ยนมาด้วย Its incredible power granted you an opportunity to build the most powerful of our world is
อ๋อเป็นการเปลี่ยนโหมดจากกลางวันเป็นกลางคืนนะ อันนี้เป็นสุริยุปราคานะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมดนี้เราสามารถสู้เพื่อที่จะสะสม Shadow Orb Shadow Orb ก็คือไอเหรียญเขียวเหรียญแดงอะไรนะที่มันไม่ใช่เงินธรรมดานะฮะ You want to collect more shadow of then grant at the equip grain อ๋อ นี่เรา level up ใช่ไหมเนี่ย มาได้เวลาซื้อ ทอนฟ้า เจ้าจงมาหาข้าณบัดนาว แต่ชุดนี้ข้ายังไม่มีตังค์ เพราะฉะนั้นรอไปก่อน นี่เราต้องเดินเล่นอะไรอ๋อสอบ Elbow Strike นี่ฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค เราซื้ออะไรได้อีก คุณนายเรายังซื้อไม่ได้ เราก็ไปดูกันว่า อ๋อ คือถ้าเกิดเป็น Eclipse ปุ๊บมันจะยากกว่าเดิมทันที สู้กับบอดี้การ์ดได้แล้ว จัดไป I am the true chosen one, the only one worthy of hermit teaching. I will prove it and then open my own school. Prepare yourself for defeat. โอ้โหไม่ใช่แน่กระบองว่ะ กระบองมังกี้คิงดราก้อนโหชื่อโคตรเท่ว่ะต้องสู้กับดราก้อนอย่างนั้นเหรอ มากระบองวิฮะไอ้ฮิมาริมาแล้วเว้ย อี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 ตีตีอีอุ๊ยได้ก่อนเว้ยอีอีอีเสยตี perfect นะเจ้าควงกระบองงั้นเหรอมีกระบองทอนฟ้าเหมือนกันเสยต่อยตีเสยหมุนเตะเอาไม่โดนอีอีอีเรียบร้อย I can't believe you beat me. Hermit came here with nothing, yet built the best fighting school in the East. ผมอยากเชื่อเลยว่าเจ้าจะชนะข้าได้ เฮอร์มิทมาถึงที่นี่โดยที่ไม่มีอะไรเลย แต่เขายังสามารถสร้างโรงเรียนที่ดีที่สุดในตะวันออก Perhaps humility is the lesson I must learn if I to ever open my own school. ผมอยากจะเปิดโรงเรียนตัวเองนะฮะ ต่อไปเป็นซื้อเราจะมีทัวร์นาเมนต์5ที่5อันนี้สู้ได้ฮะไป อ้าว ก็ คลิปนี้ก็ 26 นาทีแหละ ก็ ขอจบการทำ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป